ในวงการธุรกิจนะคะ เรามักจะได้ยินคำว่า the first mover advantage นะคะ ก็คือประโยชน์ของการออกตัวก่อน ยึดตลาดก่อน บุกตลาดก่อนทำให้ได้ market share เยอะ เป็นที่รู้จักในตลาดนะคะ แต่ในวงการ startup เนี่ยมันมีคำว่า the last mover advantage นั่นหมายความว่าบางทีเนี่ยการไม่ได้เป็นคนแรกเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ มีประโยชน์ยังไงนะคะ การที่ไม่ได้เป็นคนแรกเนี่ยบางทีมันทำให้เราได้เรียนรู้ตลาดก่อนว่าเอ๊ะคนชอบอะไรคนไม่ชอบอะไรจากประสบการณ์ของคนที่ออกไปก่อนหน้าเรานะคะ นอกจากนี้เนี่ยพอพูดถึงธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีซะส่วนใหญ่ซึ่งเติบโตเร็วมาก มันทำให้เดี๋ยวนี้ตามกันทันได้ง่ายมากนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนเมื่อก่อนทำให้ประโยชน์ของคนที่เป็น first mover advantage เนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนที่เมื่อก่อนเราเข้าใจกันนะคะ ถ้าเรานึกถึงองค์กรระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย Google เอ่ย LinkedIn เอ่ยนะคะ องค์กรเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เน้นที่ว่าจะต้องออกตัวก่อน แต่เน้นว่าเขาจะต้องออกผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าจริง ๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยความเร็วไม่ใช่คำตอบนะคะคำตอบที่สำคัญคือธุรกิจของเราจะต้องตอบโจทย์ลูกค้า มันกลับมาเรื่องของ Design Thinking อีกนะคะ การเข้าใจลูกค้า มี empathy ให้กับลูกค้า เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร ไลฟ์สไตล์ลูกค้าเปลี่ยนไปยังไงแล้ว ความเร็วที่พูดถึงไม่ใช่ความเร็วในการออกตลาดก่อน แต่เป็นความเร็วที่ปรับตามลูกค้าทัน อันนี้สำคัญกว่านะคะ เพราะฉะนั้นการปรับตามลูกค้าทันสำคัญกว่าการออกตัวเข้าไปในตลาดก่อน ถ้าเรายังสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้า การออกไปทีหลังเนี่ยยังมีประโยชน์อีกนะคะ คือบางทีเราเรียนรู้จากคนที่ออกไปก่อนได้นะคะ คือบางคนมีไอเดียธุรกิจออกไปก่อนเป็น first mover ละ เขาทำบางอย่างยังไม่โอเคทำบางอย่างโอเค เราเรียนรู้จากเขาเก็บ feedback ที่ได้มามาปรับธุรกิจเรา มันก็กลับมาเรื่องของการสร้างต้นแบบอีกนะคะ prototype ของเราจะเรียนรู้จากคนอื่นที่ออกตัวไปได้ยังไงบ้างทำยังไงให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ Be the first อาจจะไม่ใช่สำคัญที่สุดนะคะ แต่การ be the best ด้วยการตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ปรับตัวตามลูกค้าให้ทันให้เร็วนะคะ ออกเมื่อจังหวะนั้นเหมาะสม แล้วก็คอยเอา feedback จากคนที่ออกก่อนหน้าเรา feedback จากตลาดมาปรับต้นแบบบริการของเราให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า ดังนั้นนะคะ ในการที่จะหาไอเดียธุรกิจที่ทำเงินได้เนี่ย ไอเดียที่ดีไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นไอเดียแรกในตลาดนะคะ แต่เป็นไอเดียที่ดีที่สุดที่ตอบโจทย์ลูกค้าของเราค่ะ